โอ้ยรวนโอ้ยเดี๋ยวไม่ออก หันจอไม่ได้ยิงไม่ได้สัตว์เกม ยิง ยิงก่อนมาแล้วหลังเข้าหลังเข้า วู้กูเบื่อว่ะไอ้เหี้ย ไป
ตั้งแต่เล่นมาทดสอบเกิดที่ว่าไอ้นี่วะ ไอ้โอเจ็บ
หน้าผมหน้าผมหน้าผม เดียวไม่เดียวไม่เดียว
แล้วหนึ่ง
เจ็บมากหน้าผม
อุ้ยสองตัว ตีหนึ่ง
ชิดหน้า
ตี
เอาดิ ตัวลงลงลง
เจ็บ แบ็ค
ดันไปดันไปดันไป โอ้โดนล้าดิ
The airdrop is coming.
เจ็บมากเจ็บมาก
Airdrop has been delivered.